แล้วตั้งค่า Google เป็นการค้นหาด้วยรูปภาพ ดูนะคะ เดี๋ยวมันจะซูมให้ดู ตรงนี้นะคะ Google เข้าไปที่ Google ที่เราถนัด google dot com google dot se ของวันใช้ Google ประเทศสวีเดนนะคะ มันก็จะเป็น google dot se มันก็คือหน้านี้ปกติ ให้เรามองไปที่มุมบนขวามือนู่นค่ะ คำว่าค้นรูป ปั๊บ เราไปที่ไหนก็ตาม แล้วเราไม่รู้จัก โดยเฉพาะที่ที่เป็นสถานที่ Popular ให้เรากดค้นรูปแล้วตั้งค่าค่ะ ถ้าใครไม่เคย เอ่อ ตั้งค่าการค้นหารูปต้องไปตั้งค่าก่อนนะคะ มันจะมีขั้นตอนบอก หนึ่ง สอง สาม ง่ายๆ ง่ายมากๆค่ะ ทีนี้วันไปดูต้นไม้ อ่า ดอกไม้ยกตัวอย่างเช่น วันไม่รู้ว่ามันชื่ออะไร กดค้นหาจากรูปภาพนะคะ ยกตัวอย่างเช่น อันนี้อยากรู้ว่าไอ้เนี่ยมันคือดอกอะไรค่ะ ถ้าเรามีเวลาพอนะคะ วันจะไปยืนเห็นสิ่งนั้นก่อน ปั๊บ วันรีบถ่ายรูปเลยค่ะ แล้ววันเข้า Google กดปั๊บ ระบบก็จะบอกว่าภาพที่คล้ายกันกับไอ้ต้นอันนี้นะ มันคืออันนี้นะ แล้วเราก็ดูค่ะว่ามันคืออันไหน มันคืออันไหนแน่ มันน่าจะเป็นอันนี้ค่ะ นี่ ต้นนี้นะคะ ชื่อว่า สปริง โอ๊ย อ่านภาษาอังกฤษเก่งด้วย เดี๋ยวอ่านภาษาไทยก่อนนะคะ แป๊บหนึ่งเด้อ หาข้อมูลที่เป็นภาษาไทยหรือวิกิพีเดีย เนี่ยนะคะ วันก็จะทำแบบนี้ค่ะ เอารูปมาค้นหาแล้วก็เข้าไปที่วิกิพีเดียให้มันแปลเป็นภาษาไทยให้ค่ะ แล้วเราก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับต้นไม้ชนิดนี้นะคะ ทันทีที่เรา ทันทีที่เราจะถ่ายคลิปเนี่ยค่ะ มันเป็นต้นเดียวกันกับอันนี้ เข้าไป แล้วก็มันไม่มีภาษาไทยใช่ไหม มันไม่มีข้อความให้อ่านใช่ไหม เอ่อ ถ้ามันมีเวลานะคะ วันจะทำแบบนี้ วันก็ copy ไปเลย copy ข้อความ แล้วก็มันชื่อว่า เอ่อ เป็นดอกไม้ป่า White Flower นะคะ คัดลอก เอาชื่อมันไปค่ะ คัดลอกปั๊บ เข้า Google อีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็กดค้นหา มันจะมีข้อมูลคำค้นหาอยู่ที่ วิกิพีเดีย เดี๋ยวเด้อ เมื่อวานมันไม่มีเวลานะคะ วันก็เลยไม่ได้ใส่ข้อมูลลงไปใน ในคลิปด้วยค่ะ แล้วเรานั่งอ่านเอาค่ะ พี่ๆน้องๆ ว่ามันคือดอกอะไร มันเกิดตอนไหน มันทำอะไร มันอยู่ที่ไหน เราหาดูมันได้จากไหนบ้าง แค่นี้ค่ะ คลิปเราจะกลายเป็นคลิปที่มันมีประโยชน์ มันจะกลายเป็นคลิปที่มีข้อมูล แล้วมันก็จะดูเป็น แล้วมัน มันก็จะดูว่าคลิปเราไม่ธรรมดาค่ะทุกคน แค่นั้นเอง วันนั้นวันอยากได้เรื่องปลาแซลมอนใช่ไหมคะ วันก็ทำการค้นหาค่ะเรื่องการส่งออกปลาแซลมอน Forget me not ไม่ใช่ Forget me not น้อง ใช่เหรอ Forget me not เหรอ พี่เคยเห็นแต่ไอ้ที่ดอกสีม่วง อันนี้เป็นดอกสีน้ำเงินนะ จัดเป็น Forget me not ใช่ไหมน้องอุ้ม ขอบคุณมากนะคะ แค่นั้นเองเราก็จะเจอคลิปที่มี มีข้อมูลค่ะ เวลาวันจะทำคลิปเที่ยว เวลาเราจะไปเที่ยวตรงไหนนะคะ เช่น คลิปที่วันไปเที่ยวเมืองซับแฟลที่วันเพิ่งทำคลิปไป ในขณะที่สามีขับรถไปค่ะ วันก็จะนั่งอ่านค่ะ นั่งอ่าน เกี่ยวกับเมืองนี้เป็นภาษาไทย แปลเป็นภาษาไทย แล้วก็นั่งอ่านพยายามเข้าใจ Google นะคะ แปลถูกบ้างไม่ถูกบ้าง แล้ววันก็จะพยายามเก็บข้อมูลให้ได้มากที่สุด พอวันไปถึงสถานที่จริง วันก็จะพูดคลิปที่มันมีข้อมูล แล้วก็จะมีคนคอมเมนต์ทุกคลิปของวันว่าฟังแล้วมีประโยชน์มากเลยค่ะ ขอบคุณที่เล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์ให้ฟังนะคะ จริงๆวันเป็นคนที่ไม่ได้มีความรู้อะไรเลยค่ะ แต่เราสามารถใช้ Google ได้ทุกอย่าง เราอย่าไปคิดว่าโอ๊ยเราไม่ได้รู้เลย เราไม่ได้อะไรยังไง หาค่ะทุกคน ความรู้ทุกวันนี้มันหาได้ง่ายมากๆเลยค่ะ แค่เราพร้อมหรือเปล่านะคะ เราก็หาค่ะ นับ นับถือความอึดของพี่วัน สุดยอดมากใช่ไหม เพราะฉะนั้นนะคะ เอาค่ะ เข้าสู่เนื้อหาจริงๆ เข้าสู่เนื้อหาจริงๆ อาจจะยาวหน่อยนะคะ ต้องขออภัย